สวัสดีครับ ผม NaSunz Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Online Classic GGT ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับคอนเทนต์นิดนึงแล้วกัน เราไม่ได้ทำคอนเทนต์มายาวนานมากๆนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์ในช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมไปเจออะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยหยิบมาให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน ซึ่งผมเองเนี่ยก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่เราได้อ่านของไอเทมเนี่ย มันบอกแบบนี้ แต่พอเรามาลองเนี่ย เอ้ย มัน มันเป็นอีกแบบนึง เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไอเทมที่ผมพูดถึงเนี่ยคือไอเทมอะไรนะครับ ถ้าดูภาพปกก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอาลงในช่องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคครับผมมา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูไอเทมวันนี้ที่ผมหยิบมานำเสนอเนี่ย มันก็คือนี่เลยครับ เจ้าหมวกหมาชิบะนะ ถ้าเกิดใครได้ดู stream ล่าสุดของผมเนี่ย ก็จะเห็นว่าไอ้หมวกหมาชิบะเนี่ย มันแปลงร่างได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นบวกห้านะ ถ้าเกิดใช้แบบไม่บวกเลยเนี่ย ผมลองแล้วมันแทบไม่ติดเลยนะครับ แบบครึ่งชั่วโมงติดไม่เกินสามครั้งนะ ติดน้อยมากๆนะครับ เพราะงั้นใครที่สนใจจะหยิบหมวกตัวนี้มาเล่นนะครับ ผมแนะนำควรจะนะครับ ใช้คำว่าควรจะเป็นบวกห้านะ อย่างน้อยๆต้องบวกห้า ผมว่าถ้าเกิดบวกศูนย์มันเล่นได้นะ แต่ว่ามันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นถ้าใครจะหามาเล่นเนี่ย เอามันไปตีบวกห้านะ เชื่อผม แล้วถ้าเกิดเอาแบบปลอดภัยเนี่ย ใช้อีลูเทพนะครับ ตีถึงบวกสี่นะ แล้วก็ถ้าใจไม่ถึงก็พอครับ เอาแค่บวกสี่ผมว่ามันก็น่าจะพอถูถ่ายได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใจถึงเนี่ย ก็กดอีลูเทพมาเลยครับ ห้าเม็ด แล้วก็บวกไปเลยนะ ถึงบวกห้านะ ผมว่าโอกาสติดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอยู่ เพราะว่า หนึ่งถึงสี่ เนี่ย โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือไม่มีแตกนะครับ ถ้าเป็นอีลูเทพนะ แล้วถ้าเกิดเอาอีลูเทพเนี่ยไปตีขึ้นบวกห้าเนี่ย โอกาสติดอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าสนใจมาก ซึ่งผมก็ตีแบบนั้น แต่ว่าผมเนี่ยใช้อีลูเทพไปแค่เม็ดเดียวนะครับ เม็ดที่ห้า เม็ดสุดท้าย หนึ่งถึงสี่ ผมใช้อีลูธรรมดานะ ก็ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงหรือว่าใครไม่อยากไม่อยากให้มันแตกอ่ะ เออ ไปใช้อีลูเทพเถอะ เชื่อผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูรายละเอียดมันนิดนึง รายละเอียดเนี่ยมันบอกว่าหมวกตัวเนี้ย เอ ที เค เนี่ยบวก สามสิบ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมอนสเตอร์ประเภท Animal ซึ่งคำว่า Animal เนี่ยผมไม่รู้มันหมายถึงอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ารวมถึงฟิตด้วยหรือเปล่า หรือว่ารวมแค่บูทอย่างเดียว อันนี้ไม่ชัวร์นะ ต่อมานะครับมันบอกว่าถ้าใช้ร่วมกับปลอกคอหมาแดงเนี่ยคืออันนี้นะครับ เราจะมีโอกาสแปลงร่างเป็นบอสตัวหมาป่าถืออีโต้นะครับผมเรียกมันอาทอสแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านั่นแหละมันจะแปลงเป็นไอตัวหมาป่าถืออีโต้นะครับแล้วมันบอกว่าเมื่อโจมตีหรือถูกโจมตีแบบประชิดใช้คำว่าเมื่อโจมตีหรือถูกโจมตีแบบประชิดนะครับนี่ผมเน้นคำว่าประชิดนะเสีย ห้า เอช พี ต่อวินาทีการแปลงร่างขึ้นอยู่กับระดับการอัปเกรดของไอเทม ผมไม่รู้ว่าคำว่าเมื่อโจมตีหรือถูกโจมตีแบบประชิดเนี่ย เสีย ห้า เอช พี แล้วถ้าเกิดเราตีไกลล่ะ ซึ่งผมบอกใน stream ไปว่าตีไกลใช้ไม่ได้แต่วันเนี้ยผมลองเอามันมาเล่นสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะมาสาธยายของอีกทีนึงก่อนอื่นเนี่ยขอไปเอา ไปเอา buff ก่อนนะใครที่เพิ่งเล่นนะครับหรือว่ายังไม่รู้เนี่ยคุณสามารถไปเอา buff All Status นะครับบวกสิบได้ที่เมืองพอนเทล่านะเดี๋ยวผมจะพาไปผมจะพาเดินเลยนะ แล้วก็ไปที่ ห้อง พี วี พี นะครับซึ่งห้อง พี วี พี เนี่ยจะอยู่ทางนี้เดินขึ้นไปเลยนะ จะเป็นรูปเตียงนะครับอยู่ตรงแผนที่มินิแมปด้านขวาบนนะครับใครที่ไม่รู้นะส่วนคนที่รู้แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องมาพูดซ้ำแซะนะทุกคนนะบอกสำหรับคนไม่รู้นะครับอ่ะพอเข้ามาห้องนี้เสร็จปุ๊บ เดินมาหา พ่อหนุ่มคนนี้ครับนี่คนนี้นะ กดคุยแล้วก็เลือกไปที่มังกี้นะครับอันที่สองนั่นเองไปเข้าไปเลยเสียเงินห้าร้อยนะครับ อ่ะโอเคพอเข้ามาแล้วเดินมาตรงกลางๆหน่อยจะเห็นตู้กาชาครับ อ่าตู้กาชาเรามาคุยกับผู้หญิงคนนี้ อ่าแล้วก็เลือกนี่ครับฉีดยา All Status บวกสิบ ห้าพัน เซนนี้นะครับเลือกไปเลย อ่านี่เราจะได้ครบหมดเลยนะครับแล้วเราก็กดกลับแล้วใครที่ไม่มี B อ่าใครที่ไม่มี B-Wing เออพูดลิ้นพันเลยครับ ใครไม่มี B-Wing นะให้กดเลือกตัวละครครับ แล้วก็เลือกตัวเรามันจะเด้งกลับมาที่เมืองล่าสุดที่เรา save นะครับ ผมมา save อะไรออเบอร์ต้าเนี่ย มาเดี๋ยวเราไป test กันตอนนี้เราได้ All Status บวกสิบแล้วนะ เอส พี ดี ตัวนี้ผมทำสุดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก็เฟี้ยวแล้วโอเคมาเรากลับมาถึงแล้วดู status กับของนิดนึง อ่ะนี่ ของที่ผมมีเนี่ยเอาหัวก่อนเลยหมาชิบะนะครับบวกห้าใส่การ์ดกระหลัดนะครับต่อมานะครับเป็นหูไว สองเปอร์เซ็นต์ เรียกกันว่าหูเก่าแล้วกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีหูใหม่เนี่ยมันก็น่าจะดีแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหรือเปล่านะ ต่อมานะครับเป็นปากคุได้ เอ ที เค บวกห้านะครับแล้วก็เป็นเสื้อแมงสาบ อาวุธก็บวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ดกักคุงหนึ่งคูเซอร์หนึ่ง เอ เอส ปีกก็เป็นปีกขาวดำนะครับ ออฟเป็น เอ จี บวกสอง แล้วก็ใส่เป็นการ์ดบาโฟจูเนียนะครับ เท่ากับปีกตัวนี้ได้ เอ จี หก หน่วยนะ แล้วก็เป็นเทม เอ จี นะครับ ไม่บวกนะ แต่ว่าลงไปที่ Attack Delay ขั้นที่สองนะครับ เอ พี ดี บวก หกเปอร์เซ็นต์ ประดับก็เป็นบูทกุ้ง หนึ่งข้าง แล้วก็นี่เลยปลอกคอหมาแดง เอ จี บวกสอง ใส่การ์ดชิโนบินะครับ ได้ เอ จี บวกอีกหนึ่งด้วยนะ หน้า Shadow ก็เป็นส่วนบนนะครับ บน เอ จี ส่วนกลาง เอ จี นะครับ เสื้อเป็น lucky นะ เสื้อบวก luck นะครับ ผมตีไปบวกสี่เนี่ย ผมก็จะได้อ่าผมก็จะได้ค่า crit rate เนี่ยเพิ่มอีกสองหน่วยนะ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ สำคัญที่ตัวตัวนี่มากกว่าครับ นี่เลย Shadow เอ จี สองอันนี้นี่ต้องมีนะ เซตนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับ แล้วก็เป็นปีคิริน เอส พี ดี ของชัวร์อยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นมือคริ อ่ะ หมดแล้ว ไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า พูดเยอะครับ ปั๊บเข้าไป ผมจะทำได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน แวะไปอีกทีนึง เขาบอกว่าใส่คู่กับปอกคอหมาแดงเนี่ย มีโอกาสกลายร่างเป็นอาร์ทอส เมื่อโจมตีหรือถูกโจมตีแบบประชิด เสีย ห้า เอส พี ต่อวินาที ผมไม่รู้ตรงเนี้ยมันแยกกันหรือเปล่า ถ้ามันแยกกันหมายความว่าตีไกลเนี่ย มันก็แปลงร่างได้ แต่ถ้าเกิดโจมตีหรือว่าถูกโจมตีแบบประชิดเนี่ย เสีย ห้า เอส พี แต่เราตีไกล ถ้ามันเสียผมก็ไม่เข้าใจการอธิบายตรงนี้เหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าช่างมัน เดี๋ยวมาลองกันว่ายิงไกลเนี่ย มันจะแปลงร่างได้หรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป ตัวทดสอบก็ลูกธนู อืม เอาลูกธนู ห้าร้อย ลูกแล้วกัน เดี๋ยวมาดูว่าใน ห้าร้อย ลูกเนี่ย มันจะติดกี่ครั้ง มันจะแปลงร่างทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ มาดูกันซิว่าฮันนกสามารถเป็นผู้ใช้สแตนได้หรือเปล่า ลูกธนูธรรมดาก็พอ อ่ะ โอเค เราจะมาเทสกันด้วยลูกธนูธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าฮันนกอย่างเราเนี่ยจะเป็นผู้ใช้สแตนได้หรือเปล่านะครับ อีกทีนึง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับเฮ้ย โอ้โห ติดว่ะ เฮ้ย แปลงร่างได้เฉยเลย อันหนึ่งทีแล้วนะทุกคน สอง สามครั้งแล้วครับ สี่ ห้าครับ โอ้ติดดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปครับ ห้าร้อยดอกติดห้าครั้งนะเดี๋ยวดูมีครั้งที่หกไหม มาไหม เอ้ยครั้งที่หกมาว่ะ เฮ้ยสรุปมันก็ติดดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะห้าร้อยดอกนะครับกับลูกธนูของเรานะครับแปลงร่างไปทั้งหมดเนี่ย ใช้คำว่าใช้ Stand ดีกว่าเออแปลงร่างมันดูแบบ ธรรมดาไปนะเราใช้ Stand ของเราเนี่ยไปทั้งหมดเนี่ยหกครั้งด้วยกันนะครับกับลูกธนูเพียงห้าร้อยดอกนะครับซึ่งผมมองว่าติดบ่อยนะห้าร้อยดอก ห้าร้อยดอกติดไปหกครั้งเนี่ยผมว่าโอเคเลยหมายความว่าฮันนกเนี่ยเอ้ยมันใช้อันนี้ได้ครับมันแปลงร่างได้ เออน่าสนใจนะแถมได้ เอ ที เค เพิ่มด้วยนะครับตัวหมวกเนี่ยได้อยู่แล้วร้อยเอ่อได้ เอ ที เค อยู่แล้วนะครับบวกสามสิบแต่พอแปลงร่างเนี่ยมันได้มาอีกสามสิบนะถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะซูมไว้ให้นะครับไอตัว เอ ที เค ตัวหลักเนี่ยตอนที่ตีธรรมดาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแต่พอมันแปลงร่างปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มอีกสามสิบก็เป็นสองร้อยสิบนะครับถ้าใครสังเกตเห็นนะเพราะงั้น หมวกอันเนี้ยตีไกลใช้ได้นะครับเออใช้ได้เฉยเลยครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าจริงๆแล้วมันใช้ได้แบบนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรนะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าสรุปเลยนะเห็นกันชัดๆนะครับว่าฮันนกแปลงร่างได้เฉยเลยเออเดี๋ยวไปเจอกันใน stream ดีกว่าไปโจ่งแจ้งกันใน stream อีกสักทีหนึ่งนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับสรุปให้สั้นๆเลยนะครับว่าใช้ได้ครับฮันนกก็สามารถเป็นผู้ใช้ Stand แบบโจทาโร่ได้นะครับเอ้ยต่อให้มันจะไม่มีตัวอะไรออกมาข้างนะคิดซะว่าการแปลงร่างของเราเนี่ยเป็นการใช้พลัง Stand แล้วกันนะทุกคนก็โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าผมตอบได้ผมจะรีบมาตอบให้ไวเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผมไปเลยจ้าฮันนกเท่ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะ แล้วไปหาปากนกมาใช้นะครับบอกเลยโคตรโหดครับไปละ